ครับก็สวัสดีเพื่อนๆและ FC ที่ติดตามทุกท่านนะครับ กริดไท 600 วัตต์ ตัวสีเงินตัวนี้เป็นของลูกค้าเก่าจากจังหวัดอุทัยธานี ลูกค้าแจ้งว่าตัวเครื่อง มีการช็อตอยู่ทางฝั่ง AC ลูกค้าได้ ซ่อมเองนะครับได้ลองซ่อมเอง รันได้ประมาณ200 วัตต์เครื่องช็อตอีกนะครับก็เลยส่ง มาให้ผมซ่อมเนาะ ตัวนี้สายไฟทางฝั่ง DC ก็มีการดัดแปลงมาอันนี้ลูกค้าก็บอกไม่ต้องเปลี่ยนนะก็ ให้คงสภาพไว้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะ อาการ error ไม่ run ซ่อมเอง run ได้200 วัตต์ก็ เกิดการช็อตเสียหายอีกนะครับตัวสวิตช์ตัวอะไรมัน เผยออกมายังไงก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวผมจะแจ้งเพื่อนๆและลูกค้าไว้สักนิดนึงนะครับ เครื่องกริดไทอินเวอร์เตอร์เนี่ย ที่ลูกค้าหรือเพื่อนๆส่งมาซ่อมนะครับถ้ามีการ ซ่อมแซมมาก่อน มีการซ่อมแซมมาก่อนแต่ไม่สำเร็จหรือว่ามีการส่งซ่อมมาก่อนหรือว่าจะซ่อมเองก็ตามนะครับ ถ้า งานมาถึงผมแล้วต้องมีการแก้ไขหมายถึงว่า ต้องมาแก้ในส่วนของงานซ่อมที่ซ่อมไม่ได้เนี่ยนะครับก็จะมีค่าใช้จ่ายค่าซ่อมที่สูงกว่าปกติหน่อยนึงนะฮะ เพราะว่าผมต้องมาแก้งานอะไรประมาณเนี้ยนะก็แจ้งให้ทุกท่านทราบด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นงานที่ ลูกค้าใช้งานแล้วพังยังไม่เคยซ่อมมาก่อนยังไม่เคยผ่านช่างมาก่อนก็จะเป็นราคาซ่อมปกติซึ่ง ราคาที่ผมซ่อมเนี่ย ค่อนข้างที่จะถูกนะลองถามลูกค้าที่เคยส่งมาซ่อม เคยส่งไปซ่อมกับช่างท่านอื่นแล้วก็เคยส่งมาซ่อมกับผมจะรู้ดีนะฮะว่าราคาที่ผมซ่อมเนี่ย ค่อนข้างที่จะถูกมากนะครับเพราะว่าผมไม่ได้บวกค่าแรงอะไรมากมายนะฮะ แต่ว่าถ้าเคยผ่านการซ่อมมาก่อน งานเละต้องมาแก้ไขอันเนี้ยก็ขอบวกหน่อยนึงนะครับเพราะว่าเป็นงานแก้เนาะ ก็แจ้งให้ลูกค้า ทุกท่านรับทราบโดยทั่วถึงกันนะครับก็ตัวนี้เดี๋ยวลองแกะตรวจเช็คดูนะผ่านการซ่อมจากลูกค้ามาแล้วลูกค้าซ่อมเองนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นงานที่ลูกค้าเขาซ่อมเองนะครับใส่ฟิวส์อันนี้มานะฟิวส์ตัวเบลเลอร์เลย แล้วก็ อันนี้ MOSFET นะ น่าจะถูกเปลี่ยนมาแล้วทั้ง4ตัว เป็นเบอร์ 20N60 20N60C เดี๋ยวดูโน้ตลูกค้าเขามีโน้ตมาข้างใน ตัวนี้จิ้งจกเข้าเครื่องนะ จิ้งจกเข้าเครื่องซ่อมเองงานไม่จบ พัดลมทำงานตลอดเวลา LED AC ไม่ติด ส่วนของ LED ไม่มั่นใจว่าหลอดมันเสียหรือเปล่า ทดสอบ ที่กระแสสูงสุดประมาณ 400 วัตต์ฟิวส์ขาด AC เกิดมีปัญหาเหมือนเดิม ทีนี้ ลูกค้าซ่อมผมไม่มั่นใจว่าลูกค้ามีออสซิโลสโคปหรือเปล่านะได้วัดคลื่นที่ <coughs> ตัวสัญญาณที่ MOSFET หรือเปล่านะครับ แล้วทีนี้ MOSFET เบอร์เนี้ยนะ ผมไม่รู้ว่าลูกค้าซื้อตัวเท่าไหร่ นะฮะ ถ้าราคาตัวหนึ่ง20 กว่าบาท 30 บาทเนี่ยนะครับ โดยส่วนใหญ่มัน จะเรียกว่าของปลอมก็ได้นะ เพราะว่าผมเคยซื้อมาลองนะฮะตัวหนึ่ง20 กว่าบาทนะครับ เอามาใส่เอามาทดลองเห็นว่าราคามันถูกนะ ก็ ใส่แล้วรันได้ประมาณสัก 200-300 เนี่ยช็อตนะฮะก็ลองอยู่หลายรอบนะครับ ลองอยู่ 2-3 รอบคือกี่ทีกี่ทีก็ช็อตหมดนะ MOSFET ยังเหลืออยู่เลยไม่รู้เอาไปทิ้งไว้ไหนนะ ก็ ถึงรู้ว่า MOSFET ที่ราคาประมาณเนี้ยถูกๆเนี่ย 20N60 เนี่ยของปลอมเยอะมากนะครับเพราะนั้นเวลาเราซ่อมเองจะซื้อมาซ่อมเนี่ยเบอร์เนี้ยมันใช้ได้ดีเลยแหละแต่ว่าต้องซื้อที่มันเป็นของแท้นะครับของแท้ตัวหนึ่ง เกิน50 บาทนะครับ แล้วแต่ว่าเราบางร้านเราซื้อตัวละ50 บาทยังเจอของปลอมเลยนะฮะผมต้องแจ้งเพื่อนๆไว้เลยเพราะบางท่านซ่อมเองนะเบอร์ 20N60 ปลอมเยอะมากนะครับ ซึ่ง กริดไทเครื่องนี้ผมตรวจเช็คแล้วนะมันช็อตอยู่2ตัวนะครับ2ตัวนี้ช็อต ส่วน2ตัวนี้ไม่ช็อตนะแต่ว่า ดูจาก รหัสล็อตแล้วมันน่าจะเป็นคนละล็อตกันนะครับรหัสตรงเนี้ยมันคนละล็อตกันแต่ว่าเดี๋ยวผมต้องถอดไอ้สองตัวนี้ออกมาวัดดูด้วยวัดค่าดูด้วยว่า มันเป็นของปลอมหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะแนะนำเพื่อนว่า ให้เราดูยังไงนะของปลอมนะครับกับของที่มันสามารถใช้งานได้นะฮะใช้ ตัวมิเตอร์วัดแล้วมันจะมีหลักการสังเกตอยู่หน่อยนึงนะครับเท่าจากประสบการณ์ของผมนะมันจะมีหลักการสังเกตอยู่นิดนึง ว่าอันไหนใช้ได้อันไหนใช้ไม่ได้นะฮะก็เดี๋ยวผมถอดตัวบอร์ดออกมาถอดตัว MOSFET ก่อนนะครับ ครับก็ถอด MOSFET ทั้ง4ตัวออกมาแล้วนะครับมีเสียอยู่2ตัวนะ ก็จะเป็น2ตัวนี้นะฮะ ก็ มันเป็นคนละล็อตกับอันนี้นะครับอันเนี้ยน่าจะเป็นที่ลูกค้าเปลี่ยนเนาะ ดูจาก ตัวสภาพ MOSFET แล้วนะครับมันไม่มีไอตัวซิลิโคนติดแต่เนี่ยมันมีซิลิโคนติดอยู่ น่าจะเป็นของเดิมที่มากับเครื่องหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ น่าจะเป็นดูจากสภาพแล้วน่าจะเป็นของเดิมที่ติดเครื่องมาเนาะอันนี้จะเป็นที่ลูกค้าเปลี่ยน นะฮะไอ้ MOSFET เบอร์ 20N60 เนี่ยนะครับของปลอมเยอะมากนะฮะ ของปลอมค่อนข้างเยอะ เนี่ยผมไปรื้อมานะที่ผมซื้อมาแล้วเจอของปลอมนี่ผมเขียนไว้เลย MOSFET ปลอมนะครับอันเนี้ย10ตัว จะเห็นว่า บางตัวยังไม่ได้ใช้งานเลยยังไม่ได้ปัดกีเลยเพราะว่าลองแล้วไม่ผ่าน นะครับเนี่ยใหม่ๆเลยเห็นไหมฮะ อันนี้ปลอมปลอมทั้งเซตเลยปลอมทั้งชุดเลยแล้วก็เราดูไม่ออกนะถ้าเราดูจากสภาพเนี่ยอ่ะ นี่นะครับ เอามาเทียบกับของลูกค้าเนี่ยมัน ดูไม่ออกนะครับว่ามันปลอมหรือไม่ปลอมนะเพราะว่ามันของปลอมมันผลิตออกมามันก็ โอ้มันมีเยอะมากนะฮะมีหลายล็อต ที่ผลิตออกมา ทีเนี้ยตัวเนี้ยมันน่าจะเป็น MOSFET ที่ติดเครื่องมาเดี๋ยวผมจะลองใช้ตัวมิเตอร์วัดให้ดูนะครับ สิ่งที่เราจะสังเกตนะมันมีจุดสังเกตอยู่ เดี๋ยวผมบังตัว IR หน่อยพอดีตัวกล้องมันมีเซ็นเซอร์ วัดระยะ กล้องที่ถ่ายวิดีโอเนี่ยนะครับ ไอตัวมิเตอร์เดี๋ยวมันวัดค่า IR ขึ้นมาก็เอาบังมันหน่อย จุดสังเกตนะครับผมจะ สังเกตตรงค่านี้ค่า CG นะฮะค่า CG ตัวนี้โอเคใช้งาน เป็น MOSFET ที่สามารถใช้งานได้นะครับอยู่ที่ 3.63 นาโนฟารัด นะครับ 3.63 นาโนฟารัดก็ถือว่า โอเคใช้งานได้นะครับ อีกตัวหนึ่งก็น่าจะพอๆกันเพราะว่ามาล็อตเดียวกันตัวนี้เราลองดู3.66 นาโนฟารัดนะครับที่สำคัญเลยนะฮะคือค่า CG อันนี้เป็นจากประสบการณ์ตรงของผมนะ ของท่านอื่นช่างท่านอื่นผมไม่รู้ว่าดูตรงไหนแต่ผม จากประสบการณ์ตรงๆเลยนะครับ ผมจะดูที่ค่า CG ต้องอยู่ในระดับ นาโนฟารัดอยู่ในช่วง 2 ถึง 5 นาโนฟารัดนะฮะถ้าต่ำกว่า 2 นาโนฟารัดลงมา ก็ไม่ดีนะครับ ผมเคยไปอ่านเจอว่าค่า CG ยิ่งต่ำยิ่งดีมันไม่ใช่ฮะจากประสบการณ์ผมไม่ใช่แค่เบอร์นี้เบอร์เดียวนะเบอร์อื่นๆก็เช่นกันถ้าค่า CG ต่ำกว่า ต่ำกว่าระดับนาโนลงไปเนี่ยเอามาใช้งานไม่ได้สักเบอร์ นะครับเรียบร้อยหมดใช้ช็อตแน่นอนอ่ะอันเนี้ยของปลอมทั้งหมดเลยแต่ผมจะวัดให้ดูว่าค่า CG อยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้เบอร์ 20N60 เหมือนกันนะแต่ปลอมตัวละ25 บาทที่ผมซื้อมา เห็นไหมครับค่า CG อยู่ที่796 PF นะครับ ต้อง 1,000 PF จะเท่ากับ1นาโนนะอันนี้796 PF ก็คือไม่ถึง1นาโนนะครับ แล้วดูค่า RDS นะฮะอยู่ที่ 2.4 โอห์ม ค่า RDS ค่อนข้างสูงนะครับ ให้ดูอีก ตัวหนึ่งแล้วกันอันนี้มาล็อตเดียวกันเหมือนกันหมดใช้งานไม่ได้เลย เห็นไหมครับตัวนี้801 PF นะฮะเนี่ยเรียบร้อยหมดถ้าค่า CG ต่ำๆแบบนี้ อย่าเอาไปใช้งานโดยเด็ดขาดนะครับ ไอตัวเนี้ย มันช็อตไปแล้ววัดไม่ได้ที่ลูกค้าเปลี่ยนมาแล้วช็อตเนี่ยผมคาดว่าน่าจะโดนนี่แหละ MOSFET ปลอมนะเลยเอาไป run ได้ประมาณสักประมาณ300 วัตต์เนี่ยช็อตถ้าวัน run อยู่ประมาณ100กว่าวัตต์200เนี่ยโอเคมัน run ได้นะแต่ขึ้น300กว่าขึ้นไปช็อตทันที นะครับทีนี้ผมจะให้ดู ที่ผม ซื้อมาไว้เปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ อันนี้ที่ผมสั่งมาไว้เปลี่ยน ให้ลูกค้า ค่า CG อยู่ที่เท่าไหร่ นี่นะครับค่า CG อยู่ที่4 นาโนฟารัดนะฮะ RDS 0.4 โอห์มนี่นะครับ โอเคอันนี้ใช้ได้นะฮะใช้ได้แน่นอนเพราะว่าผมมาเปลี่ยนให้ลูกค้าไปเยอะแล้วไม่มีปัญหาบางท่านเอากลับไปใช้เป็นปีๆนะครับ ก็ไม่มีปัญหาแต่อันเนี้ยเปลี่ยนเข้าไปเนี่ย ผมรับประกันเลยว่า200กว่าวัตต์ช็อต run ได้200กว่าวัตต์ช็อตแน่นอนนะครับซึ่งตัวของลูกค้าเนี่ยคาดว่า น่าจะโดน ของเทียมนะฮะไม่ใช่แค่เบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับเบอร์อื่นๆก็เหมือนกัน ค่า CG ต้องไม่ต่ำกว่า ถ้าอยู่ในระดับ1นาโนก็1นาโนกว่าๆไม่ถึง2นาโนเนี่ย ก็เหมือนกันมันใช้ได้นะแต่ว่าไม่ทนนะครับ จากประสบการณ์ของผมโดยตรงนะ ใช้ได้เหมือนกันไม่ทนทีนี้ เคยไปอ่านเจอว่าค่า CG ต่ำๆยิ่งดีไม่จริงครับ เพราะว่า CG ต่ำเนี่ยทุกเบอร์ที่ผมลองอะเจอมาหลายเบอร์ เรียบร้อยหมด ขนาด MOSFET แท้ๆนะที่ผมเคยถอดออกมาจากพวก power supply พวก switching ยี่ห้อดังๆ HP อะไรพวกเนี้ยนะ ลองวัดดูนะของแท้ที่ติดมากับ switching นะครับ ค่า CG ยังอยู่ระดับ 3-4 นาโนทั้งนั้นเลยนะ ไม่มีต่ำกว่านี้เลยนะฮะ อันนี้เป็นจุดสังเกตนะครับ ที่ผมเจอมานะแต่ว่าถ้าไม่มีเครื่องมือวัดก็จะลำบากหน่อยนึง นะฮะแต่ความจริงมันอาจจะไม่เป็นอย่างนี้ก็ได้นะ แต่ว่าอันนี้เป็นประสบการณ์ที่ผมนำมาเล่าให้ฟังนะครับให้เพื่อนๆลองพิจารณาดู นะฮะ ก็ไม่ต้องเชื่อผมนะครับมันเป็นจากประสบการณ์ นะครับไม่ได้เป็นความรู้ที่มี เรียกอะไรความรู้ที่ ได้รับการรับรองมันเป็นจากประสบการณ์นะครับ ก็ ถ้า CG ระดับ PF เนี่ยเรียบร้อยนะฮะ ไม่ควรนำไปใช้เด็ดขาดปลอมแน่นอนตัวละ25 บาท นะครับ ไม่ได้มีแค่นี้นะมันผมเจอมาเยอะทิ้งไปเยอะแล้วนะครับทุกวันนี้ก็ พยายามหาซื้อร้านประจำนะร้านประจำแล้วตัวหนึ่งก็ประมาณไอ้เบอร์เนี้ยประมาณ 50-60 บาทแต่ต้องเป็นร้านที่เชื่อถือได้นะไปเจอละบางร้านก็เอาของพวกนี้มาขายในราคา ของดีนี่แหละตัว 50-60 บาทซื้อมาเจอของปลอมกันเจอเยอะนะครับแต่ว่าไม่เคยนำมาเล่าให้ฟังนั่นเองนะเหมือนกับว่าเอ้ย เหมือนว่าเอ้ยเรา ก็รู้อยู่ราคานี้ไม่ควรไปซื้อแล้วไปซื้อมาทำไมนะก็คืออยากลองนะเห็นราคามันถูกถ้าราคามันถูก ต้นทุนมันถูก ซ่อมให้ลูกค้าผมก็สามารถคิดค่าซ่อมถูกๆกับลูกค้าได้นะฮะลูกค้าจะได้ไม่ต้องเสียค่าซ่อมแพงๆใช่ไหมครับ ก็เลยลองดูว่าเอ้ยราคาเนี้ยเผื่อมันจะ ใช้งานได้ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราจะได้คิดค่าซ่อมลูกค้าถูกๆเพราะว่าอะไหล่มันไม่แพงแต่ที่ไหนได้เปล่าเลย ราคานี้ปลอมทั้งนั้นนะฮะ ในเว็บไซต์ออนไลน์ซื้อต้องดูร้านที่น่าเชื่อถือนะครับ ร้านบางร้านเอาอะไรปลอมมาขายเยอะนะฮะโอเคใช้ได้2ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่2ตัว นะก็เดี๋ยวมาลองกันดูว่า400วัตต์จะช็อตหรือเปล่านะครับ ครับก็เปลี่ยน MOSFET ตัวที่ช็อตเสียหาย2ตัวนะครับแล้วก็มีของเก่า2ตัว นะฮะแต่ทีนี้ ก็มีคำถามมีข้อสงสัยอีกหลายๆท่าน เพราะว่า ก็ หลายๆท่านไปหาข้อมูลเนี่ยอาจจะมี บางแหล่งข้อมูลบอกว่าเวลาเราเปลี่ยน MOSFET พวกนี้นะครับคือ ถ้ามันมีตัวใดตัวหนึ่งช็อตเวลาเราเปลี่ยนเนี่ยควรที่จะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด4ตัวนะครับอันนี้ถูกต้องนะฮะ เวลาเปลี่ยนใหม่ นะครับควรจะเปลี่ยนทั้งหมด4ตัวที่มันเป็นล็อตเดียวกัน นะครับ เพราะว่า MOSFET ของเก่าเนี่ยกับของใหม่เนี่ย บางทีมันมาคนละล็อตกันเบอร์เดียวกันก็จริงแต่มาคนละล็อตกันคุณสมบัติไม่เหมือนกัน นะฮะ คุณสมบัติไม่เหมือนกันการเอามาใช้งานร่วมกันอาจจะ ทำให้ ทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพหรือว่าทำงานแล้วมันไม่ทนนะครับ แต่ทีนี้ ที่ผมเปลี่ยนเนี่ยผมเปลี่ยนแค่2ตัวนะครับเนื่องจากว่าบางทีเปลี่ยนทั้งหมดเนี่ยอย่างมันช็อตตัวเดียวเปลี่ยนทั้งหมด ลูกค้าก็จะมีค่าใช้จ่ายที่สูงใช่ไหมครับเพราะว่าค่าอะไหล่มันพวกนี้ไม่ถูกนะตัวหนึ่ง ก็ บางที่ก็ 50-60 บาท บางที่ก็ถึง 70-80 บาทนะครับ MOSFET ของแท้เนี่ยนะฮะของแท้ของยังดีหน่อยเนี่ยนะครับ ก็เปลี่ยนทั้งหมดเนี่ย ค่าซ่อมบวกค่าอะไรบวกค่าแรงค่าส่งกลับแล้วตัวหนึ่งก็ ดีไม่ดีอาจจะตกถึงเป็นพัน นะครับ มันก็จะมีค่าใช้จ่ายที่สูงทีนี้ ที่ผมไม่เปลี่ยนหมดเพราะว่าผมต้องการ save ค่าใช้จ่ายให้ลูกค้า แล้วทีนี้ก็มีคำถามตามมาอีกว่าแล้วจะรู้ได้ยังไงว่า MOSFET ที่ใส่เข้าไปใหม่เบอร์ของใหม่ที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันจะทำงานร่วมกับของเก่าได้นะครับ คือผมก็มีวิธีเช็คนะ ก็เป็น ประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ ว่าจะเช็คยังไงว่า MOSFET มันทำงานร่วมกันได้ทีนี้ผมจะแนะนำนะเป็นให้เพื่อนๆดูไว้เป็นข้อมูลไม่ต้องทำตามนะ เพราะว่ามันไม่เป็นไปตามทฤษฎีนะ มันเป็นจากประสบการณ์ตรงของผมนะครับ ที่ผมเปลี่ยนเข้าไป MOSFET ตัวนี้เป็นของใหม่นะ กับตัวนี้เป็นของเก่าเห็นไหมผม จะสลับกัน อันนี้ใหม่ อันนี้เก่า อันนี้ใหม่ อันนี้เก่านะครับ ซึ่ง 2 ตัวนี้สัญญาณมันจะเหมือนกัน เพราะว่าอุปกรณ์ที่ MOSFET เนี่ยมันเหมือนกัน สัญญาณที่วัดออกมาเนี่ยมันจะต้องเหมือนกันนะครับ ส่วน 2 ตัวนี้สัญญาณจะเหมือนกัน แต่ MOSFET 2 ตัวนี้สัญญาณจะไม่เหมือนกับ2คู่นี้จะไม่เหมือนกันนะครับเพราะอุปกรณ์มันต่างกัน ทีนี้ เราอยากรู้ว่า MOSFET มันทำงานร่วมกันได้ไหมเราวัดสัญญาณเทียบกันดูนะครับ ถ้า MOSFET มันมีคุณสมบัติใกล้เคียงกันสัญญาณมันจะต้อง ใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับ อันนี้ จากประสบการณ์นะ ถ้าสัญญาณ มันมีการเหลื่อมล้ำกันนิดหน่อยอะไรประมาณนี้มัน คุณสมบัติไม่เหมือนกันก็มันใช้ร่วมกันไม่ดีนะฮะคือใช้ได้แต่ไม่ดีอาจจะใช้ได้ไม่ทน แต่ทีนี้ผมจะให้ดูตรงนี้นะครับ เรามีเครื่องมือนะ เราก็ใช้เครื่องมือให้มันได้ประโยชน์สูงสุดนะครับ ก็ตอนนี้ผมวัดสัญญาณตัวนี้อยู่ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวจะเทียบกับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นของใหม่ ตัวนี้เป็นของเก่านะครับ เรามีเครื่องมือเราก็ใช้เครื่องมือ นะครับ save สัญญาณเอาไว้ save สัญญาณเอาไว้นะครับ แล้วก็ recall มันขึ้นมา ปิดนี้ไปก่อน โอเค แล้วทีนี้เดี๋ยวผมจะวัดอีกตัวหนึ่งเพื่อเทียบสัญญาณ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีเส้นสีขาวนะฮะเป็นสัญญาณของ MOSFET ตัวที่วัด save รูปสัญญาณเอาไว้สีขาวนะครับ เดี๋ยววัดอีกตัวหนึ่งเพื่อเทียบสัญญาณว่ามันใกล้เคียงกันไหม อีกตัวหนึ่งนะครับทีนี้นะ เส้นสีเหลืองกับสีขาวเนี่ยมันต้องทับกันพอดีนะครับ แต่ผมจะ on ไฟ AC เข้าปุ๊บเห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะ จะมีเส้นสีเหลืองกับสีขาวทับกันอยู่พอดีเลย แสดงว่า MOSFET ตัวเนี้ยนะครับคุณสมบัติใกล้เคียงกัน ถ้าคุณสมบัติมีความแตกต่างกันสัญญาณมันจะไม่ทับกันพอดี อันนี้จากประสบการณ์นะ เพราะว่า ผมก็ลองคือ จากประสบการณ์ช่างนะก็หลายปีก็ทดสอบแทบทุกอย่างเกี่ยวกับงานช่างนะฮะ อันเนี้ยมันทับกันพอดีนะครับ ก็ ถือว่าใช้งานร่วมกันได้นะฮะ ถ้าคุณสมบัติไม่เหมือนกันค่า CG แตกต่างกันมีค่า Dead Time ที่ต่างกันอะไรเงี้ยมันจะไม่ทับกันพอดี มันจะใช้ร่วมกันได้ไม่ดีนะครับอันนี้ล็อตเก่า MOSFET ตัวใหม่กับ MOSFET ตัวเก่านะ วัดสัญญาณเทียบกัน ทีนี้ถ้ามันไม่ทับกันพอดีมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะวัด ตัวนี้เทียบให้ดูตัวนี้สัญญาณมันจะไม่เหมือนคู่นี้อย่างที่ผมบอกนะเพราะว่าอุปกรณ์มันต่างกันแต่ว่าจะวัดให้ดูว่าถ้า มันไม่เหมือนกันมันจะเป็นแบบนี้นะครับ วัดตัวนี้นะ นี่ครับสัญญาณไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ มันจะไม่ทับกันเห็นนะเพื่อนๆเห็นไหมฮะ เส้นสีขาวกับเส้นสีเหลืองเนี่ยมีการเหลื่อมกันเห็นไหมครับเหลื่อมกัน เห็นไหมฮะ มันซูมไม่ได้เนาะมันซูมมันต้องซูมแต่แรกอ่ะให้ดูแค่ตรงเนี้ยนะครับเห็นชัดเจนเลยเห็นไหมครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันไม่เหมือนมันไม่ได้ผิดปกตินะเพราะว่าสัญญาณคู่นี้กับคู่นี้มันไม่เหมือนกัน ทีนี้ผมจะวัดอีกตัวหนึ่งให้ดู อีกตัวเนี้ย ผมยังเดี๋ยวขออภัยยังไม่ได้ save สัญญาณตัวนี้ไว้เดี๋ยว save ไปก่อน เดี๋ยวผม save สัญญาณตัวนี้ไว้ก่อน อันนี้โค้ดไปก่อนแล้วก็ save สัญญาณตัวนี้ไว้ ทีนี้มาวัดตัวสุดท้ายมันต้องเหมือนกันคือคู่นี้จะต้องเหมือนกันสัญญาณก็เป็น MOSFET ตัวของเก่ากับของใหม่เหมือนกันนะ ไปดูสัญญาณมันเหมือนกันไหม เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะสัญญาณ จะต้องเหมือนกันนะครับ มันทับกันพอดีเห็นไหมครับ ถือว่าใช้กันนะอันนี้อาจจะมีความแตกต่างกันหน่อยๆนะ จะมีสีขาวข้างล่างนิดนึงแต่ว่าไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นเส้นเนี้ยถ้ามันมีการเหลื่อมกันเยอะมีผลนะฮะข้างล่างไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะครับก็อันนี้จากประสบการณ์นะไม่ใช่จากทฤษฎีตามทฤษฎีมันอาจจะไม่เป็นแบบนี้นะครับ ก็อันนี้จากประสบการณ์ช่าง ก็มันใช้งานร่วมกันได้นะตอนนี้ โอเคทั้ง MOSFET ทั้ง4ตัวสัญญาณปกติหมดแล้วนะครับเดี๋ยวลองรันเบื้องต้นดู จ่ายไฟ AC เข้ารันเบื้องต้นดูนะ ตัวเครื่องต้องผลิตไฟได้ปกตินะครับอยู่ที่ประมาณ100วัตต์ตอนนี้ผม limit กระแสไว้ที่3แอมป์ เดี๋ยวลองดูว่า อันนี้พัดลมทำงานเลยเนาะที่ลูกค้าแจ้งเดี๋ยวต้องเช็คในชุด ควบคุมพัดลมดูอีกทีหนึ่ง ตัวเครื่องมีการผลิตไฟออกมาแล้วเดี๋ยวดูว่าได้ประมาณ100วัตต์หรือเปล่า 105 วัตต์นะครับโอเคตอนนี้ผลิตไฟออกมาปกติแล้ว นะครับ อยู่ที่ราวๆ105 วัตต์นะสูงสุด ตอนนี้พัดลมพอเปิดสวิตช์ปั๊บพัดลมหมุนเลยแสดงว่าชุด ควบคุมพัดลมมีปัญหานะ จะมีอุปกรณ์อยู่ในตรงนี้ นะครับ3ตัวนี้เดี๋ยวลองเช็คดูให้ นะฮะแล้วก็มีทรานซิสเตอร์คุมพัดลมไม่รู้ตัวไหนเดี๋ยวผมลองไล่ให้ดูอีกทีหนึ่ง เพราะพัดลมมันเปิดสวิตช์ปั๊บหมุนเลยตอนนี้เครื่องทำงานปกติแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมเช็คพัดลม แล้วก็เดี๋ยวประกอบแล้วเดี๋ยวมา test ที่กำลังสูงๆอีกทีหนึ่งนะครับ ครับก็ประกอบเสร็จเรียบร้อย พอเปิดสวิตช์แล้วพัดลมหมุนทันทีเกิดจากทรานซิสเตอร์คุมพัดลมตัวนี้ช็อตนะครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนตัวใหม่แล้วนะฮะอันนี้ตัวที่ช็อต ทรานซิสเตอร์คุมพัดลมช็อตก็เลยทำให้เปิดสวิตช์แล้วพัดลมทำงานทันทีนะครับก็จัดการเรียบร้อย ทีนี้เดี๋ยวมา ทดสอบที่กำลังวัตต์สูงๆนะครับ กระแส เอา14แอมป์เลยนะปกติผมจะใช้13แอมป์14แอมป์เนี่ยจะอยู่ประมาณ400กว่าๆนะฮะกำลังวัตต์400กว่าๆถ้าตัวเครื่องทำงานได้ปกติจะอยู่ที่400กว่าๆนะครับ ถ้า มอสเฟต มันเป็นมอสเฟตเทียมเนี่ยนะครับหรือมอสเฟตปลอมเนี่ย400กว่าช็อตแน่นอนนะไปไม่รอดนะครับอันนี้เดี๋ยวผม test พัดลมให้ดูนะเอาหัวแรงจี้ตรงเซ็นเซอร์อุณหภูมิ นี่นะครับ เห็นไหมฮะแต่หมุนแป๊บเดียวแล้วหยุดนะเพราะว่าความร้อนมันไม่ร้อนเราแค่บังคับให้มันร้อนนะครับนี่นะฮะ โอเคพัดลมทำงานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวดูกำลังวัตต์สูงสุดนะต้องอยู่ที่ ราวๆ400กว่านะครับ แล้วก็ ถ้าผ่าน400กว่าไปได้ก็มอสเฟตก็ทำงานร่วมกันได้ไม่มีปัญหาแต่ว่าถ้าเป็นมอสเฟตเทียม มอสเฟต ที่มันทำงานร่วมไม่ได้เนี่ยมันไปไม่รอดแน่นอน400กว่าช็อตแน่นอนนะครับ อันนี้จากประสบการณ์นะ370นะ380 390 400 410ประมาณน่าจะประมาณสัก440 450วัตต์นะหรืออาจจะประมาณนี้นะครับ440อยู่ราว440กว่าๆ442นะครับ โอเค นะก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ปกติทำงานได้ไม่มีปัญหาเห็นไหมครับ การใช้งานจริงๆเครื่อง600วัตต์เนี่ยก็ ไม่ควรเกิน400วัตต์นะเอาจริงๆแล้วนะครับ มันอยู่ในช่วงราวๆสัก300กว่าๆหรือว่าใช้แค่แผงเดียวเนี่ยกำลังดี เพราะว่า อย่างที่เราทราบกันว่าเครื่องพวกนี้ราคาไม่แพง อุปกรณ์ที่เขาใส่มามันก็เกรดไม่ใช่เป็นอุปกรณ์เกรดดีอะไรมากนะครับ ดังนั้นสเปค600วัตต์เนี่ยเราใช้แค่ครึ่งเดียวเนี่ย ก็จะดีที่สุดนะครับก็คือไม่เกิน400วัตต์ นะถ้าเกินกว่านี้ไปก็มีโอกาสที่จะเสียหายได้ง่ายนะครับ โอเคตอนนี้ ก็ เครื่องกลับมาทำงานได้ปกติแล้วนะครับตรวจเช็คพบ MOSFET ช็อต2ตัวนะครับฟิวส์ขาดแล้วก็ซ่อมแก้ไขพัดลมเปลี่ยนทรานซิสเตอร์คุมพัดลม1ตัวนะฮะ MOSFET 2ตัวนี้ลูกค้าเปลี่ยนมาเองคาดว่าน่าจะเจอ MOSFET ปลอมนะครับเพราะว่าลูกค้าบอกเครื่อง run ได้ประมาณสัก300 400เนี่ย MOSFET ช็อตทันที นะฮะก็น่าจะเป็น MOSFET ปลอมเพราะว่า เท่าที่ผมเช็คแล้วก็เปลี่ยน MOSFET อย่างเดียวนะครับอุปกรณ์อื่นๆก็ปกติดีก็แสดงว่า มันมีปัญหาที่ MOSFET 2ตัวนี้แหละนะครับ ก็ไม่รู้ว่าลูกค้าซื้อมาตัวเท่าไหร่ถ้าตัว20กว่าบาทปลอมแน่นอนนะฮะตัว ละ50-60ยังไม่ชัวร์เลยนะครับว่าจะเป็นของแท้หรือเปล่าบางร้านเอาของปลอมมาขายในราคาของแท้ก็มี นะครับก็ต้องซื้อในร้านที่ไว้ใจได้ MOSFET ที่ถ้าเป็นเบอร์ยอดนิยมเนี่ยยิ่งมีปลอมเยอะมากนะฮะเบอร์นี้ก็ถือว่าเป็นเบอร์ยอดนิยมเบอร์หนึ่งนะฮะ 20N60 ของปลอมค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็ IGBT อีกหลายๆเบอร์นะครับที่เป็นเบอร์ยอดนิยมถ้าตัวไม่ถึง100เนี่ย ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นของปลอมนะครับ IGBT กระแสสูงๆของแท้ตัวเป็นร้อยนะฮะถ้าตัวไม่ถึงร้อยให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นของปลอม MOSFET ก็เช่นกันนะครับ MOSFET ตัวใหญ่ๆ ของกริดไทยรุ่น1,000 วัตต์เนี่ยจะเป็นตัวใหญ่ใช่ไหมครับ ที่เป็นตัวใหญ่เนี่ยอันนี้ไม่ อันนี้เป็นของ ไม่ใช่ของกริดไทยนะที่เป็นตัวใหญ่เนี่ยนะครับ มีหลายๆเบอร์ที่เป็นของปลอมนะ มันไม่ใช่ของปลอมแต่ว่าของคุณภาพต่ำพังง่ายนะครับถ้าตัวหนึ่ง ต่ำกว่า50ลงมาอย่าไปซื้อนะครับ บางของแท้เนี่ยตัวหนึ่ง80 70 80 บาทนะ ถ้ายิ่งกระแสสูงๆตัวเป็นร้อยนะฮะถ้าเป็นของแท้นะพวก MOSFET พวกนี้นะครับ ถ้าถูกกว่า ราคาต่ำกว่า60 บาทลงมาเนี่ย ให้สันนิษฐานว่าไว้ว่าอาจจะเป็นของเกรดต่ำนะเอามาใช้งานแล้วไม่ทน ประมาณนี้โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเนื้อหาในคลิปผิดพลาดประการใดขออภัย พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ